พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ประกาย คู่มือภาวนาประจำวัน ดิฉันกฤติยาแสนทวี วันนี้ขอเสนอบทเรียน ความยุ่งเหยิง บทเรียนจากพระคัมภีร์ ผู้วินิจฉัยบทที่ 21 ข้อที่ 1-4 พระธรรมข้อที่ 3 และทูลว่า โอ พระเยโฮวาห์พระเจ้าแห่งอิสราเอล ทำไมเหตุการณ์อย่างนี้จึงเกิดขึ้นในอิสราเอล ซึ่งวันนี้จะมีคนอิสราเอลขาดไปเผ่าหนึ่ง หลังจากคนอิสราเอลรบชนะคนเผ่าเบนยามิน พวกเขาได้สาบานที่มิสเปว่าจะไม่ยกลูกสาวของพวกเขาให้เป็นภรรยาของคนเบนยามิน อาชญากรรมที่ชาวเมืองกิเบอาห์ทำนั้นเลวร้ายมาก จนคนอิสราเอลถือว่าคนเผ่าเบนยามินเป็นเหมือนชาวคานาอัน ชนชาติเพื่อนบ้านที่ป่าเถื่อนซึ่งพวกเขาไม่เพียงมีหน้าที่ต้องทำลายให้สิ้นเท่านั้น แต่พระเจ้ายังห้ามไม่ให้พวกเขาแต่งงานกับคนเหล่านั้นด้วย แต่หลังจากนั้นไม่นาน คนอิสราเอลก็ตระหนักถึงผลร้ายแรงที่ตามมาจากคำสาบานซึ่งพวกเขากล่าวออกมาเพราะบันดาลโทสะพวกเขาไปที่พระนิเวศของพระเจ้าและร้องไห้ต่อพระพักตร์พระองค์ คร่ำครวญที่อิสราเอลต้องขาดหายไปเผ่าหนึ่ง เพราะคำสาบานของพวกเขา คำสาบานที่กล่าวขณะอารมณ์ร้อนมักจะลงเอยด้วยผลอันเลวร้ายที่ตามมา ในผู้วินิจฉัยบทที่ 11 ข้อ 30 เยฟทาปฏิญาณว่าเมื่อเขากลับไปถึงบ้าน อะไรก็ตามที่ออกมาต้อนรับเขาเป็นอันดับแรก เขาจะถวายเป็นเครื่องบูชาแด่พระเจ้า พระคัมภีร์บอกเราครั้งแล้วครั้งเล่าถึงความจริงจังของการสาบาน ปฏิญาณและสัญญาพระธรรมปัญญาจารย์บทที่ 5 ข้อ 2 บทที่ 4 ข้อ 5 กันดารวิถีบทที่ 30 ข้อ 2 พระราชบัญญัติบทที่ 23 ข้อ 21 ถึง 23 เราทำเล่นๆกับเรื่องนี้ไม่ได้ และเวลาที่คนเราสภาพจิตใจไม่ปกติ การทำเช่นนี้จะไม่นำไปสู่ความวุ่นวายได้อย่างไร พระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราตรัสไว้ในมัทธิวบทที่ 5 ข้อ 33 ถึง 36 ว่า อย่าสาบานเลย ทั้งโดยอ้างถึงสวรรค์ หรือโดยอ้างถึงแผ่นดินโลก และท่านอย่าสาบานโดยอ้างถึงศีรษะของตน เพราะว่าท่านจะกระทำให้ผมสักเส้นหนึ่งขาวหรือดำไปก็ไม่ได้ ในฐานะคริสเตียนเราดำเนินชีวิตโดยรักษาคำพูดของเรา นี่ยังเป็นพระบัญญัติจากพระเจ้าด้วย สุดท้ายเราดำเนินชีวิตตามพระวจนะของพระเจ้า และนี่คือถ้อยคำเดียวที่เป็นจริงและสัตย์ซื่อทั้งหมด ใคร่ครวญภาวนา บัดนี้ข้าพเจ้าจะทำตามบรรดาคำปฏิญาณของข้าพเจ้าต่อพระเยโฮวาห์ต่อหน้าประชากรทั้งปวงของพระองค์ เพลงสดุดีบทที่ 116 ข้อ 18 ท้ายสุดนี้ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้า อะไรที่ว่าจริงก็จริง อะไรที่ว่าไม่ก็ไม่ นอกจากนั้นมาจากมาร ขอให้เราอย่าอ้างคำสัตย์สาบานโดยอ้างถึงพระนามของพระเจ้าเลย แต่ขอให้เรากล่าวทุกอย่างด้วยความจริงและความสัตย์ซื่อ อธิษฐานทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน